สวัสดีครับชาวมิตซูบิชิไทรทันและปาเจโร่นะครับเครื่องยนต์ CN15 นะครับวันนี้จะพาไปดู วิธีการแกะนะครับ ลิ้นผีเสื้อปีกผีเสื้อนะครับออกมาทำความสะอาดนะครับ มันมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้แค่4ตัวนะครับ1 2และด้านล่างนั้น3 4นะครับแล้วก็เข็มขัดรัดท่ออินเตอร์นี่นะครับ ถอดแค่4-5 จุดนี้ออกมานะครับแล้วก็สามารถที่จะ เอาตัวปีกผีเสื้อเนี่ยออกมาทำความสะอาดได้นะครับนี่เป็นการล้างภายนอกนะครับ รอบข้างนอกนะครับได้นะครับนี่นะครับแล้วถอด เดี๋ยวจะลองถอดให้ดูนะครับถอดมาดูว่ามันสกปรกไหมถ้าสกปรกก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับเล็กๆน้อยๆไม่ใช่การล้างอะไรมากนะครับถ้ามัน เขอะมากก็เดี๋ยวจะลอง ใช้น้ำยาทำความสะอาดดู นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูว่าแกะออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ หลังจากถอดเข็มขัดรัดสายออกไปแล้วนะครับเราก็ดึงท่อ อินเตอร์ออกมานะครับข้างในก็ค่อนข้างจะเขอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็เอาแจ็คตัวนี้ออกนะครับ แจ็คตัวนี้ที่เสียบอยู่กับตัวมอเตอร์ปีกผีเสื้อนี่นะครับ เนี่ยวิธีการแกะออกก็บีบตรงนี้แล้วดึงออกมานะครับ อันนี้ทำมือเดียวนะครับค่อนข้างจะนะครับมันจะบีบนะครับมือเหมือนปลั๊กทั่วไปบีบเข้าไปแล้วดึงออกมานะครับเดี๋ยวดึงออกมาเสร็จแล้วจะให้ดู นะครับผม ดูนะครับนี่ครับปลั๊กที่บีบออกมานะครับดูว่าบีบตรงไหน นี่ครับปลั๊กนี่นะครับบีบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตัวปลั๊กของมันบีบตรงนี้จับบีบอย่างนี้ครับเพื่อดึงออก บีบตรงนี้ลงไปนะครับบีบตรงนิ้วโป้งที่ผมจับเป็นบีบ ลงไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกไม่ยากนะครับบีบเข้าไปนิดนึง นะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะถอดน็อต4ตัวนี้ออกครับ1ครับ2 3 4ฝั่งหนึ่งตัวนึง นะครับแล้วเราจะเอา ตัว เสื้อตัวนี้ออกมานะครับมาทำความสะอาดโอเคนะครับเดี๋ยวออกมาแล้วจะให้ดูครับ หลังจากถอดตัว ปีกผีเสื้อออกมาแล้วนะครับ น็อต4ตัวนี้นะครับที่ถอดออกมานะครับถอดออกแล้วก็มือจับไปวางนะครับพอดึงน็อตออกแล้วมันก็ตกลงเลยนะครับมันจะมีประเก็นแบบนี้นะครับ นะประเก็นของมันนะครับจะอยู่ตรงนี้ตรงแป้นใช่ไหมรับกับมันพอดี นี่นะครับ ตัววาล์วก็ ไม่ค่อยสกปรกนะครับแบบนี้ก็ถือว่านิดหน่อย นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับใช้น้ำยา ทำความสะอาด ของมิซูก็ได้ครับเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ทำความสะอาด ครับ Brake and Part Cleaner เนี่ยครับ นะครับโอเคเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ว่า เป็นยังไงหลังจากทำความสะอาดแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ให้แกะนะครับทำเป็นเหมือนกับ หัวแบบนี้มาเลยไม่ให้แกะนะครับแกะก็ คงได้ซื้อใหม่เลย <laughs> ก็ทำความสะอาดได้ภายนอกอย่างเดียวนะครับตอนแรกคิดว่าตัวนี้จะแกะออกมาได้ ก็จะแกะออกมาทำความสะอาดตัวมอเตอร์ข้างใน ดูนะครับได้ยินเสียงมันก็แก๊กก็แก๊กด้วย ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ นะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดไปนะครับ ใช้น้ำยาทำความสะอาดไปนะครับ มันก็ไม่ได้คราบฝังลึกอะไรนะครับ แค่เช็ดเบาๆก็ออก นะครับ รถนี่วิ่งประมาณ 70,000 โล นะครับผม เดี๋ยวเราจะประกอบกลับคืนเข้าไปนะครับ ก็ทำย้อนตาม ขั้นตอนการถอดออกมาครับ ไม่ยากนะครับน็อต4ตัวนะครับอย่าลืมประเก็นนะครับ ต้องใส่ประเก็นกลับไปทุกครั้งนะครับประเก็นที่ถอดออกมานะครับ กับประเก็นกันซึมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ผ้าล้วงเข้าไปทำความสะอาดพอที่จะเข้าไปได้นะครับ นะ ตอนนี้ก็ ยังไม่เคอะเท่าไหร่นะครับ ท่อร่มไอดีก็เดี๋ยวสักแสนกว่ากิโลขึ้นไปนู่นแหละครับ จะ เอาไปให้ช่างที่ชำนาญการเขาถอดออกมาล้างนะครับ สมมติเราก็ทำเองก็ทำประมาณแค่นี้นะ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะเอาให้ดูอีกทีครับ หลังจากที่เราประกอบตัว มอเตอร์ปีกผีเสื้อเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่เราล้างนะครับ เราก็ ทดสอบดูรอบเครื่องยนต์ก็รู้สึกว่ารอบเดินเบาจะ นิ่งดีนะครับ ก่อนหน้าก็ไม่ได้สวิงอะไรมากนะครับ แต่ อันนี้ก็รู้สึกว่ารอบเดินเบารู้สึกจะ smooth กว่าเดิม นะครับ นะ ก็ท่านใดถ้าอยากลองทำดูก็ทำได้นะครับ ไม่ยากตาม ที่อธิบายไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ตัวนี้เป็นการถอด ออกมาล้างแค่ภายนอกนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำกันเองได้อยู่ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์บ้างไม่มากน้อยกับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ